มี FC หลายๆคนถามถึงป๊าของน้องเมลิซานะคะ ทุกคนแม่ก็จะไม่ค่อยถ่ายลงเนาะถ้าไม่ได้
Ja, hvordan trening Melissa trening med en
ไปทำกิจกรรมอะไรข้างนอกกันอย่างเงี้ยเพราะว่าหลังเลิกเรียนอะไรเงี้ยส่วนมากแม่ก็จะอยู่กับน้องก่อนเนาะเพราะว่าป๊าเขา
Melissa trening Hvor
ทำงานเลิกมาตอนเย็นๆนะคะ
viser pappa hvordan du trening.
ทุกคน
อ๋อ ja
นอกจากจะไปทำกิจกรรมข้างนอกหรืออะไรเงี้ยก็เนี่ยแหละจ้าป๊าของน้องเมลิซา
ทำอย่างนี้เหรอ ถึงโรงแรมแล้วเด้อทุกคน
ไม่ต้องบอกนะคะว่าพ่อเขาชอบทีมอะไรก็เนี่ยค่ะตามเสื่อตามอย่างเลยทุกคนก็ไม่มีอะไรมากเนาะถ้าช่วงหน้าร้อนหรือว่าช่วงที่มีกิจกรรม
อินกัง ถึงโรงแรมแล้วนะจ๊ะ
ออกไปไหนแม่ก็จะถ่ายมาให้ดูบ่อยๆนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าหนาวเนาะทุกคนมันก็จะไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรมากมายเนาะก็จะอยู่แต่ข้างในบ้านเนี่ยค่ะทุกคนพอวันหยุดอะไรมาก็
ฮะ แบตเตอรี่หมดเหรอ ว้า ว
เนาะก็ไม่อยากจะถ่ายสามีอะไรมากเนาะก็เกรงใจเขาอะทุกคน
เชี่ย มาห้างอีกแล้วทุกคน
ถ้ามีกิจกรรมอะไรข้างนอกก็จะเห็นบ่อยอยู่นะคะช่วงหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นบ่อยอยู่เวลาน้องเมลิซาอยู่กับพ่อเขาก็จะนิ่งๆเลยทุกคนแต่พออยู่กับแม่
อ้าวบ่ทันบ่ทัน
<laughs> อยู่กับแม่ก็คือเขาปล่อยได้เต็มตามเต็มที่อะทุก คนอยู่กับพ่อเขาเขาก็จะสอนนั่นสอนนี่สอนแบบว่า
Kan prøve med deg. Vi er sammen team.
จะออกแบบสไตล์แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบ
Nei. Mamma team.
คือพ่อเขาก็จะสอนแบบคือให้เอาแบบว่า
แล้วป๊าป๊าเล่นเป็นอยู่
แมนๆน่ะทุกคนเป็นแบบสไตล์ผู้ชายอะไรหน่อยอะไรพออยู่กับแม่น้องก็จะมุ้งมิ้งกับแม่ขี้แกล้งทะเล้นอะไรทำท่าทางตลกของคือน่าจะนางก็น่าจะเต็มที่ของนางอะถ้าอยู่กับแม่เนาะ